คลิปนี้ครับพ่อใหญ่เปียกสิพามาเบิงไดโนเสาร์ทีเร็กซ์กินเนื้อได้ครับนี่นะครับอยู่ใสก็คืออยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกใหญ่ครับพี่น้องครับนะ ทีเร็กซ์ ไทแรนโนซอรัสครับกินเนื้อครับพี่น้องครับนะ โอ้ น่าเบิ่งน่าชมครับพี่น้องครับน่าเบิ่งน่าชมอีหลี นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอโนนสังครับ บริเวณพื้นที่ก็มีไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ครับ ทั้งกินพืชนะ ทั้งกินพืชทั้งกินเนื้อ บรรยากาศก็สวยงามด้วยครับพี่น้องครับเบิ่งดูพุ่นทั้งพุ่นเขื่อนอุบลรัตน์ครับเห็นบ่ครับ เห็นน้ำบ่ครับพุ่นน่ะ หลายสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ครับเป็นสิบสิบตัวพุ่นละครับ นะ เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวกับพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาชม นะเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งบ้านนี่ ครับ นะกำลังคำรามแล้วครับกำลังคำรามแล้ว เคลื่อนไหวครับเด็ก โอ้น่าชมครับน่า เด็กน้อยมักครับบ่ว่าเด็กน้อยล่ะครับผู้ใหญ่ก็มัก พูดนะครับ ทีเล็กนะครับกินเนื้อครับกินเนื้อ ขาหน้าสองอันสำหรับจับเหยื่อได้ครับบ่น่ะนะครับ เบิ่งดีบ่ลูก อยากได้เอาไปเลี้ยงบ่ <laughs> นักเรียนครับ มาเที่ยว มาท่องเที่ยว โอ้ยแต่มันเบิ่งดีครับพี่น้อง มีลูกมีหลานกับพามา เที่ยวชม นะครับประดับประดาโอ้ยงาม ทางนี้ทางเขาได้ครับเนี่ย ทางบนทางเขาครับ กำลังปรับปรุง เอาแล้วครับเอาแล้วฮ้องอีกแล้ว เบ้ยน่าเบิ่งน่าชมครับพี่น้องครับ
นักเรียนบ้านไหนนั่นแหม่เขาเจ้าบ่ให้มาเปลี่ยนผ้าอยู่นี่เพิ่นให้ไปเปลี่ยนทางคุณ
<laughs>
เพิ่นบ่ให้มาเปลี่ยนทางนี้เด้เสียผ้า เพิ่นว่ามันโรงเรียนเฮาเพิ่นเลยว่าบ่แม่นโรงเรียนนี่ซะดอก
เตี้ย โอ้